Hello สวัสดีค่ะ คลิปนี้ครูกบจะมารีวิวการย้อมผมขาวปิดผมหงอกด้วยใบกาวออร์แกนิก ซึ่งถ้าใครได้ติดตามมาจากคลิปที่แล้วนะคะ จะได้เห็นวิธีขั้นตอนการเก็บใบกาวตลอดจนไปถึงการตากแห้งนะคะ แล้วก็นำมาบดจนได้สมุนไพรใบกาว วันนี้จะมาผสมแบบง่ายๆ แค่ผงบดกับน้ำเปล่านะคะ วันนี้ต้องการให้ได้สีสว่างสีทองประกายแดง ถ้าใครอยากได้สี drop ลงไปแบบน้ำตาลโค้กก็ให้เติมผงบดกาแฟลงไปนะคะ ปริมาณมากขึ้นตามความที่เราต้องการนะคะ เราก็ผสมผสมคนให้เข้ากันแบบนี้นะคะ ก็จะได้ลักษณะตามภาพเลย ถ้ามันหนืดเกินไปแล้วก็เพิ่มน้ำลงไปนะคะ หากผมยาวถ้าจะใช้ทั่วศีรษะคงไม่พอค่ะ เพราะว่าใบกาวของเรามีปริมาณจำกัดนะคะ วันนี้ครูกบจะมาย้อมแค่ส่วนที่เป็นด้านหน้าสีดำนะคะ อยากให้เป็นสีเดียวกัน ให้เป็นสีทองประกายแดงเหมือนกันเหมือนเนี่ยเหมือนด้านข้างอย่างนี้นะคะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะติดดีหรือเปล่านะคะ วันนี้เรามาทดสอบกันนะคะ นี่คือสีที่ผ่านการย้อมใบกาวสดตั้งแต่รอบแรกมานะคะ วันนี้ติดดีมากนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่หมดทั้งหัวนะคะ วันนี้จะเอามาเติมให้หมดเลยนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วก็บรรเลงกันเลยสิคะ ครูกบก็จะนัวๆเกลี่ยๆแบบนี้แบบลูกทุ่งแบบเรียวๆไปเลยนะคะ มันจะได้ซึมไปถึงหนังศีรษะของเรา ถ้าเราต้องผ่านขั้นตอนมาหลายขั้นตอนกว่าจะได้วันนี้นะคะ เราต้องใช้น้ำยาอย่างคุ้มค่าที่สุด ทุกหยดมีคุณค่าเราต้องใส่สอยอย่างประหยัดจ้า เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีและก็ไม่เสียเวลานะคะไหนๆเราก็อยู่ในขั้นตอนนี้ เราก็ต้องละเลงละเลงนัวนัวนัวนะคะเกลี่ยให้เข้าหนังศีรษะของเรานะคะ มันจะได้ปิดผมขาวได้อย่างดีอ๋อลืมบอกไปนะคะ ที่เราหันมาใช้สมุนไพรใบกาวออร์แกนิกเนี่ยช่วงหลังๆนะคะ เราทำเคมีผมเรารู้สึกแสบหนังศีรษะมากแล้วหลังจากนั้นก็เป็นรังแคแบบแห้งๆหนังศีรษะก็แห้งนะคะใกล้จะหมดแล้วเราก็เทให้ชุ่มหนังศีรษะไปเลยค่ะ จริงๆเรามีหวีแบบนี้นะ แต่ว่าเราไม่ใช้ไม่ถนัดค่ะ เราชอบแบบนี้มากกว่านะคะ ได้ย้อมเล็บด้วยนะคะ เล็บก็จะเป็นสีธรรมชาติสวยมาก สีเล็บและเลื่อดูสุขภาพดีไปเลย เราจะทำแบบนี้ได้คือเราต้องมีเวลาทั้งวันเลยนะคะ ต้องมีเวลาให้ตัวเองทั้งวัน คือวันนั้นต้องว่างตลอดวันไม่ได้ไปไหนนะคะ นี่ก็คือจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำยาก็หมดแล้วนะคะ แต่ยังเสียดายอยู่เอาไปละเลงท้ายทอยนะคะ เพราะว่าท้ายทอยครูกบจะมีผมหงอกแซมๆอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ ผมเสียผ่านเคมีขาดการบำรุงนี่เลยค่ะ แนะนำสมุนไพรใบกาวออร์แกนิกนะจ๊ะ ภูมิใจที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราว ถือว่าเป็นการสืบสานเรื่องราวสมุนไพรท้องถิ่นนะคะ ที่คนเฒ่าคนแก่เคยพาทำมานะคะ ถือว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นไทยๆของเราที่เราควรรักษาไว้นะคะ ให้มีสิ่งดีๆในชุมชนได้ใช้ตลอดไป ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมจนถึงช่วงเวลาณสุดท้ายนี้แล้ว คลิปนี้ครูกบต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย โชคดีสวัสดีจ้า